คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคค่ะก็กราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับเจ๊ขวัญนะอ่าวันนี้เรามากันในเกม Thai River Wonders นะทุกคนอ่าหรือเกมตลาดน้ำของเรานั่นเองนะเออไม่ได้พบไม่ได้เจอกันมานานกับเกมนี้นะเกมตลาดน้ำนะทุกคน ซึ่งช่วงหนึ่งคือเขาดูดมากดูดอย่างแรงเวอร์นะเออวันนี้ไม่รู้ว่าจะแจกหรือเปล่านะทุกคนต้องมารอดูกันนะวันนี้เราพกทุนมาที่ สามพันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาทกับ bet ห้าสิบ บาทนะจ๊ะทุกคน อ่ะมาดูอ่าฤทธิ์เดชของเขานะวันนี้ ว่าจะเป็นยังไงอุ้ยมะนาวทุกคนมะนาวมาแล้ว เออ อ่ะค่ายเกมที่เจ๊ขวัญเล่นนะคะเป็นค่ายเกมของ PG สล็อต หรือว่า PG Soft นะคะทุกคนเออ อ่ะใครสนใจอยากทดลองเล่นนะลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะสามารถเข้าไปทดลองเล่นกันดูก่อนได้นะคะเฮ้ยยะ แม่เจ้า ดอกบักใหญ่ยังไงก่อนรัวมาก เฮ้ยยะ ขออีกอือหือสวยงามจ้า รัวเวอร์อย่างนี้ต้อง big win ไปเลยจ้า เออ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทธรรมดาใช้เล่นนะทุกคน อ่ะเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่แนะนำนะจ๊ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมะนาว เฮ้ยเต็มแผงแม่เจ้าตามด้วยผักกาดยังไงก่อนเคด้วย โอ้โหวายไหลรัวมากเลยนะจ๊ะช่วงนี้อ่ะ ที่จริงกลับบ้านได้เลยนะ <laughs> คือได้แล้วกลับบ้านได้เลยนะเออ ยังยังนะยังนะทุกคนเรามันสายเลือดนักสู้ต้องสู้ต่อนะทุกคนเฮ้ยวายไหลดีมากวันนี้ตลาดน้ำนะทุกคนเออ ช่วงเวลานี้เลยนะคะประมาณอ่าเที่ยงจนไปถึงบ่ายโมงนะทุกคนตลาดน้ำนะ มาเวอร์นะ ที่จริงคือแบบ ไอ้ขวัญไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นนะเกมเนี้ยเกมตลาดน้ำอ่ะ ไม่ได้เล่นแบบพักหนึ่งเลยอ่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบไม่ค่อยแตกนะแต่ช่วงนี้คือมันแตกดีเวอร์นะ และเป็นช่วงเวลานี้ด้วยนะทุกคนอ่าเที่ยงไปหาบ่ายโมงนะทุกคน อ่ะ ใครอยากทดลองเล่นก็ทดลองเล่นได้เด้อคลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะ เข้าไปทดลองเล่นฟรีกันดูก่อนได้ถูกใจเกมไหนก็เล่นเกมนั้นนะทุกคนอืม อ่ะ ยังไงก่อนโอ้ เริ่มแล้วทุกคนเริ่มละ เริ่มดูดละใช่ไหม ไม่หลอกเออ เรื่อยอยู่เรื่อยอยู่ อายา ไอ้ยา เออ แตกรัว ยังไงก่อน อือหือ สวย scatter ต้องมาแล้วไหมวินาทีนี้ ต้องมาแล้วแหละ ไอ้ เฮ้ย มาจริงว่ะ scatter อือหือ ไม่ให้เจ๊ขวัญผิดหวังเลยนะจ๊ะ บอกเลย อ่า สิบสองครั้งนะคะ กับ bet ห้าสิบบาท มาดูกันนะ ว่าจะปังหรือไม่ปังนะ เออ ก็วัดประสิทธิภาพประสิทธิผลไปเลยในรอบนี้นะ เออ วายไหลดีจริง วันนี้วายไหลดีเวอร์ อุ้ย สองตัววายมันคือ บ่ปังเลย อ่ะ ยังเหลืออีกราวรอบนะทุกคน ไปจะไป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  อุ้ยมะม่วงทุกคนหกร้อยสี่ลูกหกร้อยมะนาวสองอ่า สี่ถาดนะสองร้อยสิบบาทวายไหลรวมปลาหมึกโอ้พันสามร้อยห้าสิบดอกนี้ยังไงก่อนโอ้สองร้อย ไอยาไหลรัวมากแม่เจ้านี่นับที่แปดนี่มันอะไรกันครับเนี่ย สองพันห้าร้อยแปดสิบห้าแล้วนะทุกคน ไปต่ออย่ารอช้านะ เออ ดูดแล้วเด้อ ดูดแล้วตอนนี้ดูดแล้วเด้อ <laughs> ยังไงก่อนเด้อ อือหือเคด้วยสวยเลยเด้ตอนนี้คูณไปที่สิบสามแล้วนะจ๊ะ คูณสิบสามแล้วนะขออีก ขออีกได้ไหมล่ะคูณอะ ขอแตกอีกได้ไหมอะรอบสุดท้ายอะไม่เข้านะทุกคน ไม่เป็นไรจะรับกำไรไปรัวๆ สามพันสองร้อยแปดสิบห้า บาท อุ้ยทุกคน <laughs> เออถูกใจเจ๊ขวัญนะคะเจ๊ขวัญถูกใจสิ่งนี้อย่างยิ่งนะ อ่ะโอเคทุกคนรับไปทั้งหมด เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาทนะทุกคนคุ้มค่าที่คุณคู่ควรนะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ขวัญนะคะอ่ะใครอยากรับชมคลิปเกมไหนนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะอ่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆ